เอ่อ
และนี่คือการบันทึกการสำรวจการเอาชีวิตรอด สามร้อย มอดใน หนึ่งร้อย วัน รอดกันมาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ในที่สุดเขาก็ได้ออกมาจากถ้ำสักที
และเราต้องขนของตรงนี้ไปทางนั้น แล้วเราจะเจอกับลานแปลกๆตรงนี้ด้วย ถ้ามันเป็นที่ที่ดีเราผมว่าเราอาจจะต้องพักที่นี่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ขี้เกียจเดินลงจัง โอ้ เชื่อ เชื่ออย่างสูง คนโง่หรือคนฉลาดเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ไป แน่อี dungeon อีกแล้ว อันที่อันที่แล้วยังไป โอ้โห ฟาแลนด์เหรอพี่
ฟาแลนด์จริงเหรอ หรือว่านักรบผู้นี้เข้ามาถึงฟาแลนด์แล้วจริงๆ
ชาวบ้านมีชาวบ้าน มีม้าด้วย สวัสดีคุณเกษตรกร ผมขอพักด้วยนะ เฮ้ยมาถึงตอนเย็นพอดีเลย เดินทางนานจริงๆกับการเดิน
บันทึกของวันที่ ยี่สิบสอง
อ้อมไปนี่แล้วกัน ได้เลย เราจะมาอ้อมไปนี่กัน ตรงนั้นมันอะไรอ่ะ น่าจะเป็นนั่นปะถูกตรงนี้น่าจะเคยไปแล้ว เราก็แค่ไปทางนี้กัน แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็ไปเมืองใหม่ทางนั้นกัน น่าจะเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางทางเดินการเดินนะนะ มีอันนี้ อืม โอเคไป
คุณคิดว่าทุกสิ่งจะเป็นไปอย่างที่เขาหวังไว้อย่างนั้นเหรอ
ผมว่ามันน่าจะชันมาก เราอาจจะต้องอ้อมภูเขาอะถ้าอ้อมก็น่าจะหลายวันอะ
เขาจะเลือกอะไรดีนะ ก็นะ ถ้าเขาตัวเปล่าไม่มีอะไรขนมาด้วยเนี่ย เขาคงจะเดินขึ้นเขาไปได้อย่างสบายไม่ต้องห่วงอะไรเลย แต่ในตอนนี้เขาลากสัมภาระของตัวเองมาเต็มคันรถตั้งแต่ไม้ยันหินขนมาทุกอย่าง โอ้ แต่ดูนี่สิ
อู้
เขาเจอบางสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนโชคชะตาเขาไป
<laughs> โอ้ยมันมาจากไหนเนี่ยเอ้ยไม่ โอ้โหยิงอย่างไกล ไม่หยุด โอ้ย double creeper
แต่เขาดันหนีมาเจอกับ
วัวอยู่บนนู้นเหรออ๋อไม่ใช่วัวอยู่นี่ เชื่อ เชื่อ โอ้โห
ฉันใช้เวลาไปทั้งวันของวันที่ ยี่สิบสอง ในการเก็บของขึ้นเกวียนและก็เอ่อทำสิ่งที่ผมไม่ค่อยจะพูดเท่าไหร่เลย
การฆ่าล้างวัว ขอโทษ เอาได้หมูมาอีก อืม ชันเกินไป ว่าเรายังไปไม่ได้ เราอาจจะต้องข้ามไปหมู่บ้านนั้น มองว่าคงจะได้นะ
การเดินทางกินเวลาไปล่วงเลยถึงช่วงเวลาบ่ายๆของวัน
อยู่นี่ไปนะ ไม่ได้ไปสำรวจหมู่บ้านหน่อยนะ เช่ฟาแลนด์แล้วเหรอเนี่ย อัศวินฟาแลนด์เหรอ โคตรเท่อะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับการสร้างโลกเนี่ย เฮ้ย นึกว่าเจอฟาแลนด์แล้ว อืม เวียนหัว หยุดเถอะ เอิ่ม parkour เหรอ ยิวโอ้ โคตรเท่เลย ใครเป็นคนคิดค้นเนี่ย อะไรพิธีกรรมแช่น้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรเหรอ พ่อมด พ่อมดน้ำแข็ง นานๆจะเจอพ่อมดเนาะ แล้วนานๆจะมาเจอไอ้ ก็ตกใจหมดว่าจะไปจัดการบัว แล้วก็ไปดูชาวบ้านอยู่ตรงนั้นกัน ยังกับตากองทัพเรือ เฮ้ยตรงนั้นก็มี มีบ้านแปลกๆและฟาแลนด์อันใหญ่โต ผมรู้ว่าสาเหตุที่ทำให้มันแหลกได้ขนาดนี้ ไหนไหนไหนแล้วดูหน่อยสิ มีแต่เหล็กกับเหล็กกับเหล็กกับเหล็ก
ดูหน่อยสิ ว่าที่นี่มันจะเป็นที่แบบไหนกัน
อู้ เค้ก
เขาจะโดนล่อซื้อหรือเปล่านะ
แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วข้างบนนี้อะไรเนี่ย อะไรอะ หัวผู้เล่น ฮะ
อะไรกันเนี่ย ว่าไม่ใช่แล้ว ในบันทึก เขาว่าไว้อย่างนี้
อุด ขังตัวเองไว้ข้างในว่าแล้ว
เขากำลังหนีและหวาดกลัวอะไรอยู่
เอาตรงนี้แล้วกัน ถืออยู่นี่ ยา What the fuck ก็ติดอะไรก็ไม่รู้ เอ้าฮะ พังแล้วเหรอ เออ ขอบใจมากที่เปลี่ยนอาวุธให้ แหมเมื่อกี้รถเลยเดินติดโง่เลยเมื่อกี้ โอ้โห ไหนก็ไหนแล้วผมอยู่นี่ดีกว่าพออยู่ข้างบนนี้ก็มันน่าจะต้องมีโต๊ะหรือว่าเครื่องทำกับข้าวทำไมมีแต่เตาที่เอาไว้ทำอ๋ออันนี้อ๋อนี่ไว้ทำอาหารเหรอได้ด้วยเหรอทำไม่ได้นี่มันตัวไว้เผาแร่เผาแร่ดิ ตัวแร่ตัวแร่พูดอะไรไม่รู้ตัวแร่ เฮ้ยอย่างนั้นก็มีเตานี้ก็ถือว่าดี เอาละปังปังเผาไปแล้วกันอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ เดินกระตุกกระตักเดินกระตุกกระตัก เป็นขบวนเลยนะ นี่คือห้องทอผ้า อะไร banner banner liner พูดไปเรื่อย เชี่ยอะไรนะนะ
และอยู่ๆเขาก็ได้เจอกับศัตรูที่
อ่า มันลงมันได้ ที่ด้วยกอง ค้อนปัตตภี damage สิบเอ็ด
เขาได้หนีเข้ามาในห้องแคบๆนี้ แต่มันกลับไม่มีทางออก เขาจึงได้หาทางออกอื่น ซึ่งทุกคนก็รู้ว่านี่คือ Minecraft การขุดเจาะหรือทำลายนั้นเป็นเรื่องธรรมดามาก แต่เขาก็ดันโชคร้ายหน่อยที่ขุดมาเจอกับ
เฮ้ยไปจากไหนพี่ อะจะอะจะอะจะตีมันโอ้ยของผมไม่กี่ตีก็ตายแล้วเหรอ ดึงกระตึกกระตัก ดึงกระตึกกระตัก
เขาเห็นท่าไม่ดีจึงได้อัญเชิญเหล่าลูกๆของเขาออกมา เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว เขาก็ได้เชิญปีศาจเข้ามาในห้องนี้
เอาละ ยินดีต้อนรับพ่อหนุ่ม อ้าว จะมันไม่ลูกน้องผมไม่ตีวะ ชิบหายแล้ว
เขาได้มีความคิดที่จะหลบออกมาตั้งหลักข้างนอกก่อน แต่ดูเหมือนว่าข้างนอกนั้นก็ไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เขาคิด
ชื่ออะไรเนี่ย คนนี้แพ้แสงด้วย ลงมาอีกเหรอวะลงมาอีกเหรอวะ เชี่ยน่ากลัวจัด ตัวอะไรเออดิ โอ้มันถือขวดยาด้วยอีกนี่บ้าบ้ายา กงสปอนใครเนี่ยอย่าบอกนะอีกผีบ้ายานะผมว่าใช่ปล่อยเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยตีแรง ชิบหายมันมาได้ไงนี่ วาย
เขาสังเกตว่าพวกไอ้พวกนั้นชอบลงมาในจุดนี้ เขาจึงรีบบุกเข้าไปในถ้ำเสือ ดูซิว่าเขาจะเจอกับอะไร
อุ้ย อาวุธดาบกากากเออ โอเคภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นนอน มันมืดพอดีเลยเหรอ <laughs> อุตส่าห์เสียเวลามาทั้งวันไปกับการตีไปพวกแปลกๆแล้วจะไปดูที่นี่กันต่อนะ <laughs> นะวันนี้เอ้ยเดี๋ยวไปทางนู้นก่อนในวันที่สิบหกนี้ทำให้ผมอยากรู้เลยว่าข้างหลังตรงนั้นมันคืออะไรกันแน่กำแพงขนาดใหญ่นั่นจะมีประชาท่านหกสิบเมตรอยู่หรือเปล่า <laughs> ชมวิวอยู่แล้วพ่อหนุ่ม รู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วผมก็อยู่ที่โอ้มันเป็นกั้นหมดเลยนี่หว่าแล้วผมจะไปยังไงอ่ะจะให้เจาะกำแพงไปหรือ สุดลูกหูลูกตา
และแล้วเขาก็ได้มาพบเจอกับดันเชียนอีกครั้งหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าในครั้งนี้มันจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป
ว้าวเดี๋ยวเมตรเจ็ด ติดติดไฟ ว้าวจะ จะอันสตายกะโอ้โหมันจะสแกนอย่างนี้เลยเหรอพี่เอ้ย ดอกทองด้วย แมงมุมจ่อเผา ย่างโรยเกลือ ใส่พริกไทยหน่อยอร่อยเลยเอ่อไม่น่าสนใจเท่าไหร่โอเค ไปต่อครับผมไม่มีดาบธรรมดาหนึ่งเล่มซึ่งก็ธรรมดาแต่จะธรรมดาโอเคกันเผาเด๋ แล้วก็ หมุนอีกแก นี่แมงมุมพิษอ๋อแมงมุมถ้ำแป๊บหนึ่งพี่อย่าเพิ่งเอาคืนผมผมติดใยพี่อยู่ด้วยเนี่ย มันไม่พาผมลงไปสักทีเนี่ย รีบหนีแล้วเดือนสองเกือบแล้วมันก็ไม่ยอมพัง เออนั่นแหละเฮ้ยก็แค่นั้นน่ะแหละพี่เอ้ย
และต่อจากนี้เขาจะได้เห็นบางสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนใน Minecraft
เฮ้ยอะไรอีกอะโอ้โห เฮ้ยอะไรอีกเนี่ยโอ้โห แลบวิจัยไททัน <laughs> ผมต้องสู้สู้กับไททันเหรอเนี่ยหมู่บ้าน ใน กำแพงหมู่บ้านในกำแพงเฮ้ยมีคนไหมอ่ะมีคนด้วยมีโก iron golem ไม่ใช่ diamond golem ดิ อุ้ย ถ้ำนี้มันอาจจะพาเรา ลงลึกเข้าไปในกำโอ้โห นี่มันน้ำเอ้ยมันจะพาผมทะลุขึ้นไปข้างบนไหม
นั่นสินะ มันจะพาเขาทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่านะ
เอ่อคลังหนังสืออัศวินก็ใช้กันที่ไหน
อย่าไปถือสาความคิดของอัศวินฝึกหัดเลยครับผม ถ้าเป็นนักรบคนอื่นเขาคงอาจจะไม่คิดเช่นนี้
<laughs> เอามืดค่ำแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีโกเลมไม้เหรอสวัสดีโกเลมไม้ มอสซี่ เออก็เพิ่งสังเกตว่าตรงนี้มันก็ต้องมีมอสซี่เนาะเฮ้ยต้นมอสซี่นี่หว่า โอ้ยืนเคียงข้างกันตลอดเฮ้ยอย่าหันมานี่ไงล่ะมอสซี่ โอ้มอสซี่ขอย้อนกลับไปเก็บของรวมถึงไอ้เจ้านี่ด้วยนั่นน่าจะปลอดภัยนะมีคนอยู่
ในบันทึกได้กล่าวไว้ว่านี่คือทางที่น่าจะเร็วที่สุดแล้ววิ่งไปบนหลังคาแล้ววิ่งตรงไปเรื่อยๆ จากนั้นโดดลงน้ำ
โอ้ยชิบหาย หลอกตาคนโง่ เฮ้ยมีวัวโอ้ อันนี้เอาไปดื่มเองอ๋อสักตอนคิดสั้นเนาะเออผมขออันนี้นะ ที่นี่นี่มันรุ่งเรืองเพราะ <laughs> ไอ้ดีแน่เลยเฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรกล่องเลยคุณนะ ผมไม่ทำอะไรเลย ผมจะไปแล้ว ไม่มีอะไรอย่าสนใจผมเลย โอ้ โอ้ไม่ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรผม แคมป์ไฟเหรอ มีคนอยู่ตรงนู้นฮะ ฮะ โอ้เลมเองกำลังปกปิดอะไร ทำอะไรกันน่าเยอะมากเลยนะประชากรนะ ชาวเมืองอันที่เคารพรักทุกท่าน
ในเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เขาได้มาพักอยู่ที่ป้อมปราการนอกเมือง
อาจจะต้องพักที่นี่ก่อนนะเอ่อวัวล่ะเดี๋ยวจะช่วยส่งเคราะห์ให้เองนะพวกนายคงจะเหนื่อยกันมากเลยหลังจากที่ว่ายน้ำมาทั้งวันฉันช่วยเองโอเค ได้เลย เชื่ออะไรอ่ะสวยจัดน้ำหมอเย่ เย่มาแค่นี้ก็ได้เพชรแล้ว
และนี่ก็คือแผนการของวันที่ ยี่สิบแปด
ผมจะเดินทางตรงนี้ไปเอาเกวียนแล้วก็มาจอดตรงนี้ใช้นี่เป็นบ้านพักอาจจะแป๊บนึงแล้วก็เคลียร์ของแล้วดูตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะกลับไปกันณบ้านเก่านะ นั่นไงจุดหมายปลายทางใหม่ของพวกเราในวันนี้บ้านหลังใหม่ ที่มันไม่ใช่แค่บ้านหลังเล็กธรรมดา พูดอะไรของผมเยอะผมแค่จะย้ายของอะผมต้องอ้าข้ามภูเขาเลยอะเอ๋ เออขี้เกียจ โดนนี่ไอ้รถ ไม่สมประกอบ เออจอดอยู่นี่แหละ โอเค เราไปเองก็ได้ เอาละทางเข้าอยู่ที่ไหนนะ สวัสดีชาวบ้าน พวกนายเห็นทางเข้าไหม นี่คือทางเข้าอะไรเนี่ยนี่ทางเข้าบ้านผมมาเนี่ยเขาขังแกะไว้ด้วย เฮ้ยยืด อุ้ยทันด้วยสุดยอด เออเหล็กก็เอามาเยอะอย่างนี้เนี่ยโอเคไปเผาก่อนแล้วกัน สวยงามออกไปซะ
เขาใช้เวลาที่เหลือในวันที่ ยี่สิบแปด ในการย้ายของเข้ามาในที่อยู่ใหม่ และได้ไปเจออยู่บ้านหลังหนึ่งที่ดูแปลกกว่าที่อื่น
ผมจะปลดปล่อยคุณออกมาเอง ลัทธิอะไรเนี่ย กั้นห้องมาด้วย คุณทำอะไรไว้เนี่ย อะไรเนี่ย เขาทำผิดใช่ไหมคุณบรรดาลักษ์คุณจะไม่ปล่อยแล้วกัน ให้คุณจัดการเองนะ ขายอะไรเนี่ย เป็นของที่ค่อนข้างที่จะ เค้กน่ากินจัง อ้าวคนนี้อันนี้ไม่มีคนขาย นี่มี ender pearl จะเริ่มจากไอ้นี่เลยแล้วกัน ที่ที่ใกล้ที่สุดมาแล้วสินะ โอเค เรียบร้อยไปอีกห้องนึง ห้องนี้เป็นของไม่รู้แต่มันแช่อ่างสบายใจ มีทางขึ้นตรงนี้ มีเสียงซอมบี้แต่ไม่เห็นซอมบี้ในเรดาร์ มันหมายความว่าไง
นั่นสินะ มันหมายความว่ายังไง
เจ้าอย่ามาใกล้นะ อย่าเข้ามาใกล้เรานะ นี่คือจบของวันที่ยี่สิบเก้า นี่เป็นชั้นสูงสุดแล้ว ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่นะ เหมือนจะมีอะไรแต่มันก็ไม่มีอะไร
หรือว่าเขาคิดไปเองกันนะ
อ๋อ อยู่นี่นี่เอง กูว่าอยู่ <laughs> เด็กปีนี่แหละ อัศวินขี้ขลาดก็อย่างนี้แหละ ห้องมันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยชุดของพวกนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย ทอง ผมมีทองปะวะ นี่สิของ อัศวิน อันนี้มันของพ่อมก เออ นี่ดิ โอเค ต้องใช้ แผ่นอันนี้ ซึ่งก็ใช้เหล็ก โอเค เจ้านี่ล่ะ ผมต้องไปตามล่าหาปลาหมึกน้อย และเศษเหล็กเศษ อันนี้ไม่มีวะชื่ออะไรเนี่ย โอ้โห ซับซ้อนดีจริงๆเลยการเป็นอัศวิน ครับเองก็ได้ว่ามา เริ่มเลยตอนกลางคืนอย่างนี้แหละ ปลอดภัยมากเลย แล้วก็พอดี สร้างมาเสร็จแล้วไว้ตรงนี้แล้วกัน เช็ดเก้ได้แล้ว ชุดเกราะของเรา แต่ผมจะทำหมดเลยอ่ะ แบ่งครึ่งแล้วกัน ปล่อยเขาไป
ชุดเกราะที่แม้แต่เตาธรรมดาก็ยังเผาไม่ได้ เขาจะใช้ชุดเกราะนั้นไปทำอะไรกันนะ ต่อไหม?